เฮ้ยเสียงดัง
โอ้ยยังไม่หายปวดท้องเลย สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปันปันก็จะมาตกปลาหน้าดินโดยการใช้ลำนะคะ และสูตรที่ปันใช้ในวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ นั่นก็คือนี่เลย Fish Killer นะคะ แต่ตอนนี้ปันนะโอยทิ้งไว้บ้างแล้ว ปันผสมไปครึ่งหนึ่งนี่ปันจะผสมให้ดูนะคะ ในนี้มีลำแล้วนะคะลำอยู่ในกระป๋องนี้แล้ว เดี๋ยวปันจะเท ปันจะผสมเพิ่มค่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้คือ
อันนี้สาหร่ายเขียวนะคะ เป็นขนมปัง ตัวนี้คือซุปเปอร์แยมนะคะซุปเปอร์แยมสุกเข้มข้นค่ะ ซุปเปอร์แยมโรสุกเข้มข้น ตัวตัวของมันอะเข้มข้นนี่
มันจะเหนียวเหนียวเนาะ
เหนียวเหนียวนึบๆนี่
โอ้ยลมแรงด้วย
อันนี้คือสาหร่ายเขียวผงนะคะมินิเทลงไปเลย วันนี้จะเอาเยอะๆเลยอ๋อไม่ใช่พูดถึงว่าจะผสมเยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจว่าจะเอาปลาเยอะ นี่
อันนี้คือ
อันนี้คือมะขวิดนะคะมะขวิดมินิเทลงไปเลยซองหนึ่งปันเทหมดเลยนะคะ ส่วนผสมก็แล้วแต่ความต้องการของเราเลยค่ะ อันนี้คือหัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อสูตรหนึ่ง จะบอกให้ว่า กลิ่นมันอะหอมมาก ดมกลิ่นของมันทีไรรู้สึกเหมือนไอเนี้ยอะไรอะขนมหวานอะ อันนี้ก็คือไม่ต้องเทเยอะนะคะ ที่นี่คือไหมธรรมชาติใช่ไหม ถ้าเราเทเยอะเดี๋ยวมันจะแรงเกินแล้วปลาอาจจะไม่เข้าปลาอาจจะไม่ชอบนะคะ ปลาเข้า นี่เทลงไปก่อน แล้วแต่เราต้องการเลย
อ่าคลุกให้เข้ากัน
นี่จะคลุกให้เข้ากัน นี่อย่างที่บอกไอ้อันเนี้ยค่ะมะขวิดกับซูเปอร์แยมโรนี่มันมีความเข้มข้นเหนียวๆนึบๆอยู่แล้วนะคะ ก็ลองคลุกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเทน้ำอย่างคลิปที่แล้วอะค่ะ มีพี่ๆน้าๆหลายคนแนะนำปันนะคะ ว่า ให้เทน้ำน้อยๆเพื่อให้ลำมันไปกระจายในน้ำค่ะ เพื่อให้ปลาเข้าไวๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเทน้ำ
นั่น
อืม
โอ้ลมแรงเนาะ
ใช่ ว้าวเข้ากันไหมนะ
ตะค่อมกันแล้วค่อยสลับคันกันทีหลัง อากาศครึ้มด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้
โอ้โหได้นิดเดียว
ลมก็แรง ไม่รู้จะแรงไปไหน
ฝนน่าจะตก ว้าวสวยงามลูกพี่
เออคันสุดท้ายเฉียงทางนู้นเลย
โอ้คนอะไรบ้าคนบ้าอะไรชมตัวเองก็เป็น เนี่ยนะ
ใช่เอา
ไม่รู้ว่าใกล้กับเมื่อกี้หรือเปล่า
ใกล้กัน จริงๆว่าจะให้เฉียงไปทางซ้ายอีกนิดนึง
ดูเนี่ยไปบนบกไหม
เฉียงตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
บนบกไหม
แหมมีกันกวนอีกนะ อ่ะตั้งสายเลยครับผม
ครับเปิดครับเปิด วันนี้ปันจะเปิดลอกคาไว้เพื่อ เพื่อปลาตัวใหญ่จะดึงกริ๊ง มันไม่โดนแล้ว เอ้ย
โดนเหรอ
อะไรวะ
โดนเหรอ
เอ้ยติดเหรอ
ติดหรือโดน
ติดติดติดเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ
สู้เปล่า สู้เปล่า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 
อุ้ยสู้สู้
สู้เหรอ
สู้สู้สู้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเปิดล็อกด้ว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 ย ไปลากมันลากมาตรงกลางอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มันจะคล่อมคันแล้วมันจะคล่อมคันแล้วมันยังไม่รุดเป็นยังอ่อนอยู่
หลุดเหรอ
เอามาดีดิมันจะคล่อมคันคัน ตรงกลาง
เบเดี๋ยวมาอันนี้คันนี้มันอยู่ยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เร็วเร็ว
นี่ไปตรงกลางตรงกลางเล่นตรงมันหน่อยเล่นตรงมันหน่อย เล่นตรงมันหน่อยเล่นตรงมันหน่อย
เธอทางนี้ทางนี้ทางนี้ เธอเอามากล้องมากล้องมา
ไงยังไง
โอ้ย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 หายใจไม่ทั่วท้อง
เป็นยังไง เป็นยังไง
ทุกคนตัวแรกของปาน เข้าแล้วเนี่ย
อุ้ย มันดึง
ปันนึกว่ามันหลุด
เราปิดลอกนะ
ใช่ใช่ใช่
มันดึง
คือตอนแรกนึกว่าปลาตัวเล็กแล้วสุดท้ายมันหลุด เดี๋ยวนะคะ
มันหลุดหรือว่าเราเราดึงแล้วไม่รู้สึก
เราดึงแล้วไม่รู้สึกไง
อ่า
โอ๊ยโอ๊ยบ้าไปแล้วโอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้ท้อง
อาการเป็นไง
รู้สึกปวดท้องมากเลยตื่นเต้น ก็ไม่คิดว่ามันจะติดปลา
โอ้ย
แล้วมันสู้มา
เซนนึกว่าติดไม้เลยดึงไม่ขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เออนึกว่าติดไม้เพราะดึงมาตอนแรกอะมันเบาเกินไงรู้สึกมันเบามาก
อ่า
เบาจนไม่รู้สึกตัวไง
อ่าอ่า
สะพานเอ๊ะติดเหรอ โอ้ย my god ดูดิ
ยกมายกมา
นี่ ปลาเลยนะปลายี่สกปลายี่สกโอ้ my god โอ้ my god โอ้ยยังไม่หายปวดท้องเลย
โอ้สุดยอดเลย
เดี๋ยว
นี่เหยื่อของ
เหยื่อของฟิกคิลเลอร์นะคะนี่เลย ตัวแรกเข้าแล้วเนี่ย มันตื่นเต้นมากตอนเนี้ยเดี๋ยวมันขอเก็บปลาก่อน
เหนื่อย เหนื่อย
ไอ้บ้าเอ้ย
โอเคเก็บปลาก่อนเนาะ เออคันนี้มันต่อแต่เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ปะ
เออ
โดนมันปะ
โหลมโอ้โหลมแรงจัดอือหือ
เหมือนโดน เหมือนโดนเลยอาจจะเป็นปลาตัวเล็กหรือเปล่า
มันโดนใช่ไหม โหลมแรงมากฝนก็ตก
เฮ้ย
เฮ้ยโดน
ปลาอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้สองตัวอีกแล้ว
โอ้โห ทุกคน ไปในปลาคุยแล้วเนี่ยปลาตะเพียน
ปลาทูปลาทู
ปลาอะไรอะเขาเรียกปลาอะไรปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนั่นแหละตะเพียน
ได้ปลาตะเพียนนะคะ
อืมเป็นไซส์เล็กเนาะ
เขาเป็นคู่เลย
แต่ก็เข้าเหมือนกัน
ใช่
คันอื่นยังเงียบอยู่
เดี๋ยวเก็บปลาก่อน แทงแทงแล้วนี่คือตัวที่สองของปันนะคะ นึกว่าตั้งกล้องถ่ายไว้แล้วไม่ได้ถ่ายไว้นี่เสียใจมากเลยอะนั่งนิ่งโทรศัพท์เพลินๆแล้วมันก็ดึงไปเลย แต่ว่าก็ดีแล้วคือนั่งนิ่งๆ <laughs> ดีแล้ว แล้วพอดีปังได้อยู่ข้างๆไงแล้วมันก็เอาไปเลยดูดิ กริ๊ง ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกนะคะ นี่ได้สองตัวแล้วนะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้โอ้โหนี่ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะ เฮ้ย มาไปตกปลาต่อ <laughs> ลองวัดจากเกณฑ์ดูไหม วัดปะ อย่างเงี้ย
วัดดูก็ได้มันอาจจะ ติดปลาตัวเล็กแล้วติดลอกยัง โดนโดนตัวเล็กก็โดน
มันไม่ใช่รู้สึกไม่ใช่ตัวเดียวด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ก็มันมีน้ำหนักอ่ะ
เราทำไมไม่คิดว่ามันตัวใหญ่บ้าง เห็นแล้วเห็นตัวแล้วเห็นแสงแวบๆแล้ว นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ว่าแล้วเชียวฉันว่าแล้วเชียวนี่เลย ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ นี่ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นกว่าที่เราปล่อยแล้วดูมันกินสิ ดูมันกิน
ท้องป่องอ่ะ
ท้องป่องเลย
เออ
ตัวนี้ก็ต้องปล่อยนะคะ เพราะ
ตัวมันเล็กเนาะเออปล่อยให้ตัวมันใหญ่หน่อย
อืม ก็ไม่อยากจะพูดนะคะแต่ก็ขอพูดหน่อยเถอะค่ะไซส์กำลังเท่ากรอบเลยค่ะ ก็ไม่อยากจะพูดไง
เฮ้ยคันนี้ต่อนะ
แน่
คันขวาขวาสุดเลย
แต่ก็อย่าหล่อนะใช่ป่ะ
มันต่อเต๊ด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 นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
ลองดึงไหมเผื่อเป็นปลา
มันมีทั้งลมมีทั้งปลาตอดแต่ดูไม่ค่อยรู้เรื่อง
ปิดล็อก
ปิดล็อกก่อนปิดล็อกก่อนปิดล็อกก่อน
เอ๊ะเป็นเปิดเฉยเลย ลืม
ปิดครับไม่ใช่เปิด
รู้รู้ดี มันต้องโดนจะโดนแบบไอ้ไอ้สองตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
หลุดแล้วมั่งหลุดแล้วมั่งโอ้โหปิดล็อกตั้งนาน
เฮ้ย ตัวนี้แล้ว ตัวนี้แล้วเว้ย
ไหนไหนไหน
น่าจะโดนน่าจะโดน
น่าจะโดนใช่ไหม
ฉันรู้ฉันรู้
ฉันรู้ปลาอะไร
ฉันรู้
ปลาอะไร อุ้ยปลาตะเพียนอีกแล้ว
ตัวนี้แล้ว โอ้โห ดูท้องมันดีท้องป่องเลย
ตะเพียนอีกแล้ว
นี่เม็ดหนึ่งนี่กินไปตัวเดียวเลยสิถึงได้อ้วนโตขนาดนี้ ตัวเล็กนี่มันจะปล่อยมันไปนะคะ เนื่องจากว่ามันได้ตัวใหญ่มาแล้วมันก็ปล่อยมันไป
โยนไปเลยโยนไปเลย
ไป ไปตรงในน้ำ จริงๆแล้วมันก็เข้าดีนะหรือว่าปลาตัวใหญ่กินไม่ทัน
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
อ่า
เพราะตัวเล็กกวน
อ่า
เพราะทุกคันนะมันก็ตอบแม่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 
อ่า
บางทีตัวเล็กอาจจะมาจองที่ก่อนนะนี่มาเฮ้ยอย่ามาวุ่นวายนี่มันพื้นที่ของฉัน
อ๋อใช้คำว่าจองใช่ไหม
อืม <laughs>
อ่าโอเคเดี๋ยวปันลำก่อนเดี๋ยวเฟียงใหม่
ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดละ
เอาแน่นอนไม่ได้ฝนนะเดี๋ยวก็เบาเดี๋ยวก็หนักเดี๋ยวก็เบาเดี๋ยวก็หนัก
ว่าดิกัดคือ
โอเคมาเราดูต่อกัน
ทุกคนคะตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะคะปันก็เลยโหลดล่มก่อน
หลบฝนไม่ใช่หลบลม
ก็ <laughs> วันนี้เสนอกันว่าภาษามนุษย์ต่างดาวนะคะ <laughs> เมื่อกี้ปันเจอเห็ดไปปันจะพาไปดู ตาก็เหมือนกระวนกระวาย
นะ กลัวปลาดึงเบ็ดไง ไหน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 พาไปดูไง
เฮ้ย นี่มองฉันสิมองฉัน นี่เมื่อกี้มาเจอเห็ด เนี่ยเห็ดโคน อันนี้อันนี้คือโดนกิน
ดู ดูแมลงกินเนาะ
โดนแมลงกินหอยทากเมื่อกี้หอยทากกิน ไปเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูอีก
อ่ะอยู่ไหน
อันนี้คือห่วงห่วงกลัวว่าปลาจะดึงไปนะคะเพราะว่ามันมีประสบการณ์ที่ว่าตกปลาแล้วปลาเอาลอกไปเลยเอาเอาคันเบ็ดไปเอ้ยไม่ใช่
เอาเอ็นไป
เอาเอ็นไปนี่
นี่
นี่คือเขาเรียกเห็ดโคน
เห็ดโคน
เห็ดโคน
เห็ดโคนกระจายเหรอ มีแค่ดอกเดียว
ใช่ เห็ดกระจายไง
เราไม่ถอนเพราะเราเจอแค่ดอกเดียว
ใช่เราไม่เอา
ถ้าหลายดอกเราก็ว่าจะถอนหน่อย
มันจะเป็นสีเหลืองๆปันคิดว่าถ้ามันขึ้นตามภูเขาตามป่าเนี่ยมันจะสีดำๆสีเทาสีดำนะคะแต่นี้แบบขึ้นตามบ้านนะสีมันก็เลยจะออกแบบเหลืองๆชมพูชมพู ไม่นานปันคิดว่าเห็นน่าจะขึ้น ไปไปตกปลาต่อตอนนี้ ปลาไม่ปลาเงียบไปแล้วอะสงสัยอากาศคืนดูดิฝนตก เสียงเป็ดออกตกปลาทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย จริงๆแล้วไหมที่ปันมาตกปลาเนี่ยมันเป็นไหมธรรมชาติที่เป็นฝายน้ำล้นนะคะยาวขึ้นไป ทางทางไหนก็ไม่รู้ค่ะแต่ตรงที่ปันมาอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของก่อนเนี่ยเจ้าของเขาอาจจะ นั่นแหละค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ปันไม่ได้ขอนะคะปันก็พูดไปเรื่อยเปื่อย ล้อเล่น ขอเจ้าของแล้วเจ้าของบอกอนุญาตให้มาตกได้ ตอนนี้ฝนก็ไม่หยุด ลมก็ แรงมากๆใช่
ลมแรงมาก ทีแรกนี่แรงจน พัดเบ็ดเกือบปลิวอะ แรงจัดตอนนี้ดีขึ้นหน่อยนึง
อืม
แล้วฝนก็ตกด้วย
รอฝนหยุดเผื่อปลาเข้าอีก
ใช่เพราะตอนนี้เงียบไปแล้วเนาะ
อืม
รออีกสักพักนึง แต่เราก็แค่แค่แค่บอกเขากันว่าคลิปที่สองจะลงแล้วนะคะ พร้อมลงพรุ่งนี้แล้วนะคะเอาบอกอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดแล้ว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  เร็ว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  เร็ว โอ้สู้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออสู้กันสู้เร็วเร็วเร็ว
ตะก้องขา
ยังไง
ตะก้องขา
สู้มาสู้มาเยอะมา
ตะก้องลงไปตะปากตา
พี่ตักมันมีปลา ยังไง สู้มาสู้มากันเยอะมาก่อนดึงมาก่อนดึงมาก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สู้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 โอ้มาเป็นคลื่นเลย เล่นกับมันก่อนเล่นกับมันก่อน
อืม คือให้เล่นกับมันก่อน
ใช่เล่นกับมันก่อนเล่นกับมันก่อน เดี๋ยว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  มานี่มานี่มานี่ สู้สู้สู้ เขาเยี่ยมไหม ติดเชือกว่ะ โอ้ ตักทำไม่ดีอ่ะ เล่นเล่นกันมาก่อนเล่นกันมาเล่นกันมาก่อน มามาเข้าไป ไม่ได้ ให้หมดแรงก่อน
ตาก็ไม่ดี
อืม
อะไรพี่ตาก็
เอาดีๆ โอ้ย
เร็วๆก็ได้แล้วนะคะ
เฮ้ยแต่ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าก่อนหน้านี้เนาะ
เออแล้วประเด็นคือ ปันอย่างที่ปันบอกไปอะปันไม่ได้เอาที่ใส่ปลาสวกมานะคะ ปันก็เลยต้องใส่ปลาไว้ในนี้ก่อนลงไปปล่อยแล้วเมื่อกี้ตากล้องเลยลงไปเอาให้ปัน โอ้ย
ยังไง
โอ้ยกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่เพิ่มมันเอาไปเลยเล่นโทรศัพท์ยังไปไหนแล้วฝนตก
เล่นโทรศัพท์อีกแล้ว
เล่นโทรศัพท์ไปแล้วอุ้ยเปียกน้ำ โทรศัพท์เปียกน้ำ
โอเค โอเคเดี๋ยวเราแกะปลาก่อนเนาะ
คือบอกเลยว่าลุ้นมาก แล้วตัวเบ็ดอะตัวเบ็ดมันอะมันเล็กไงกลัวหลุดมาก ตอนนี้ไม่กล้าพูดอะไรเลย โอ้ยแล้วแล้วปันก็ได้ตัวที่สามแล้วนะคะ นี่นะคะปลายี่สกตัวที่สามที่ปันได้ คือตอนแรกอะปันก็กะว่าถอดใจจะกลับบ้านแล้วนะเย็นแล้วแล้วฝนก็ไม่หยุดตกสักทีเลยค่ะทิ้งเบ็ดไว้กลางฝนนี่แหละ คือถ้าเบ็ดมันกิ้ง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  ไม่ต้องสงสัยนะคะเพราะว่าเบ็ด
ปลามันดิน
อาบน้ำฝนไม่ใช่อาบน้ำฝน
อ๋อ อ๋อ
โลกมันจะเสียไง
อืม
นี่เลยนะคะ นี่เลย Fish Killer ตัวที่สาม
อุ้ยดิน
ตัวก็ใหญ่กว่าสองตัวแรกที่ปันได้ บอกเลยว่าตอนเยอะนี่คือแบบลุ้นมาก ท้องแบบมันมันบอกไม่ถูกอะเหมือนจะปวดท้องหรือว่าเขาสั่งยิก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 ก็ไม่อยากจะพูดนะตอนดึงปลาอะกลัวว่าปลาจะหลุด โอ้ยพอได้นี่แบบเออ ค่อยดีขึ้นหน่อยนะคะ ไปไปเก็บปลาก่อนค่ะ ลุ้นมาก หลังจากที่ได้ตัวที่สามไปแล้ว มันก็รออีกสักแป๊บหนึ่งเผื่อมันเข้าอีกนะคะตอนนี้ก็เย็นมากแล้วแหละ
เป็นไร คุณเราทำไม
ต่อปลายังไม่ได้กลับบ้านเลยตอนนี้ในหัวคิดแต่เมนูปลาอะไรดีนะ ต้มยำแซ่บๆร้อนๆซดน้ำ
โอ้ย ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนี่ในหัวนี่นะคิดแต่เมนูตั้งแต่ได้ตัวใหญ่อะ
เออ
พอได้ตัวเล็กมาปล่อยปล่อยปล่อย
ปลาจะกินอีกเปล่าเนี่ย
อืม
พูดซะอย่างนี้
จริงๆแล้วบางพื้นที่อ่ะเขาจะถือคือถ้าพูดแล้วมันจะแสลง แต่ว่า เราก็ไม่เป็นไรเราได้ปลาตัวใหญ่แล้ว
แต่มันก็เหมือนกับว่า เด็กมันขอทุน โอ้ยมันไม่มีเงิน มันไม่มีเงิน
อะไรอะโดนปะ โดนปะ
โดนแต่ป่าน่าจะไม่ใหญ่ ไม่สู้เลย
ใช่หรอ
เออ มันไม่สู้วะ มันตามมาจังเลยนะ เนี่ยปลาตัวเล็ก โอ้โห
โอ้โห
ตกอกตกใจหมด อยากจะดึงก็เข้าบ้าง แต่ก็ดึง หุยปลานิน ปลานินเข้า เฮ้ยปลานินเข้า
โชว์ตากล้องตากล้อง
นี่ตะกล้องอยากวิทย์บ้างอะดูครับ
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะปันบอกว่าปันจะวิทย์เองแล้วตากล้องบอกว่าตัวสุดท้ายอ่ะเขาขอเถอะ เขาขอเถอะแล้วเขาก็
อยากจะเยอะบ้าง
<laughs> แล้วเขาก็ได้
ดูครับ
รู้สึกภูมิใจไหมคะตากล้องค่ะนี่นะคะหน้าตากล้อง
ผมจะมาผม อยากเยอะปลาปลายี่สกบ้าง แต่มันได้ปลาปลานิลละ
อืม จงภูมิใจเธอที่ได้ปลาดิน
ไม่เอาไม่เอา
ปล่อยน้องไป ปล่อยน้องไปวันนี้เราได้สามตัวใหญ่อะ
<laughs> ฮะ ปล่อยเนาะ
อืม เป็นยังไงคะฝีมือเจ้าแม่ปลานิลฝีมือเจ้าแม่ปลานิลก็แล้วปลาตะเพียนก็แล้ววันนี้มาเป็นเจ้าแม่ปลายี่สกค่ะแต่ปันก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่านี่คือปลายี่สกหรือว่าปลานวลจันทร์ ก็ใครรู้ก็สับคอมเมนต์บอกปันได้นะคะปันอยากอ่านคอมเมนต์มากเลยนี่ ตอนแรกอะปันได้ไปตัวหนึ่งอะปันนี่แบบตื่นเต้นมากเลยนะพอตัวที่สองอะ ตั้งกล้องถ่ายไว้แต่ลืมมาเสียดายมากเลยโอ้โหลุ้นจัดอะกลัวหลุด
ลืมกดถ่าย
อืม
นึกว่าถ้ากดถ่ายไปแล้ว
ก็อารมณ์ก็ดีหน่อยเพราะว่าได้ตัวใหญ่นะคะแล้วสูตรที่ปันใช้ในวันนี้ก็คือนั่นก็คือนี่เลยนะคะสูตรที่ปันใช้ Fish Killer นะคะสูตรของ Fish Killer แล้วก็มีหัวเชื้อค่ะ ถ้าจะให้ครบสูตรก็มีห้าอย่างนะคะก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูค่ะ ปันก็จะกลับบ้านทำกับข้าวเมนูต้มยำแซ่บๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปันปันด้วยนะคะแล้วปันปันก็ฝากไปกดติดตามแฟนเพจให้ปันปันด้วยนะคะชื่อว่าป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ แทงแทง ต้มยำค่ะ <laughs> ตัวใหญ่มากตื่นเต้นมาก บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่